สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องดาดา กับนางอบนะครับ นางอบนี่เพิ่นก็มีเลขฝากมาเป็นเลขธูปนะครับ เข้ามาแล้ว4งวดซ้อนๆงวดนี้งวดที่5งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ ในงวดวันที่16กันยายน67นะครับ เพื่อนเสมาได้ตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็นอกกดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมที่จะตั้มเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนที่มาได้ตัวใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ซีแฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้น้องทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของนาอบนะคะนาอบบอกว่าเลขฝากนะคะ เลขฝากเลขธูปนะคะ คนข้างบ้านเพิ่นเอามาฝากให้ FC นะคะ เขามาซีงวดซ้อนนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ให้149นะคะ เลขออก94ล่างนะคะสำหรับงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
หลาบ่เอาซื้อเก่าเด้อหล่ะสิเอาซื้อผู้ผา
อ๋อปูที่ได้แล้วมาจ้ะ
อ๋อ
มาบอกเลย
ลูกเจ้าคนนั้น
จะท้องไปตอนฝันน่ะ
อายุ เท่าไรก่อนนะโอบ
ท้องแล้วได้7 เดือน8 เดือนแล้ว 13
เท่าไหร่โอบ ตอนที่ตาย13 ปี เรามาเขาฝันขันมาเกิดไม่บ่ให้ซื้อนี่บ่ให้ซื้อเก่า
บ่ให้ซื้อเก่าว่าหล่ะสิเอาซื้อผู้ผาเด้อซั่น
เออ เป็นแบบเฮ้ย
แต่ว่าแปลกเนาะตอนนั้นเพิ่นผิวดำเด้มันเพิ่นออกมาเป็นผู้นี้เพิ่นคือขาววะ
มันก็สิเบื่อแล้ว
คนละสีผิวเลยแบบนี้
จะไหล คน
มันเสียอายุยืนนะ
งานคน ขวัญ
มันบ้าเลยนะ
คือเป็น
ขวัญเนาะ อาจจะขวัญ
พวกแขวนต้องไปท้องได้หาเดือนมาผู้พ้ามาแล้วมันว่า
หลายขวัญ
ขอดมาไปยิงหมูซ้อมมามาผู้พ้าอีกแล้วขอด ไปอ่านไปอัตราซาวหมอว่ะ50 50น่าจะเป็นผู้หญิงเฮ้ย50 50เป็นผู้ชายมันว่า
เวลาเข้าข้างเจ้าของ
มาได้ทอดแล้วมาไม่ผู้หญิงอุ้ยมาสิแมวผู้พ้ากูไม่ได้เกิด
บางทีมันก็บ่ได้คือความคิดเนาะ
เราเป็นผู้ชายเออ
บ่ได้
เฮ้ย ไม่
อันเลขธูปอัน คนข้างบ้านเสียมาฝากนี่เพิ่นถือมาจังหวัดแล้วนะโอ๊
โอ้ยถือหลายงวดอยู่
เพิ่นไปจุดอยู่ไสคือแม่นค่ะแต่พุ่ม
ช่วย เฮียนเพิ่นนั่นล่ะ
จุดธูปอยู่เฮียน แต่ละงวดนี่จุดครั้งเดียวจบ
จ้ะ
หรือว่าจุด
ถูกเดียว
ศีลแรกแล้วก็ศีลสอง
สินจุดจะสินใหญ่อย่างเดียว
อ๋อจนตัดสินใหญ่
ธูปยังคือแม่นค่ะแต่
เขาจะไปซื้อใช้พวกถูก
ถูกเป็นวงกลมที่มีตัวเลขนี่ไหม
เขาจะไปบูชาใช่ไหม เออ
ถูกเป็นวงกลมที่มีตัวเลขนี่ไหมจะบูชามาจะใส่ล่ะ
บ่เคยเห็นเป็นแบบไหน
เป็นแบบใดจ้ะมันวงกลมยี่คือนี่บอกยี่คือ
เป็นเกินฟ้ากันเกินฟ้าเรียบร้อยพอเราก็ไม่เทียนแล้วก็จุดจุดจุดมันจะเป็นตัวเลขขึ้นมาสีแดงๆ
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นเนาะเขาเคยเห็น
ถามเพิ่นบ่เพิ่นสั่งมาแต่ไส
จ้ะ
บอกว่าถาม
ถามแตะเลขน้ำเพิ่นอย่างเดียว
ตัวเลขเดี๋ยวว่าเราว่าถามบอสโอ้พอถามดอกแล้วบอกสู้ฟัง
งวดว่าหัน คือแบบ มันคนหน่อยหยอกใช่
เฮ้ยจ้า
อ๋อเพิ่นฝากเอามาลงแล้วงวดมาหันเขายังเลขถูก
94
เขา94
ขาดเงินอีก4,000กว่า200,000
มาบอกอีเด้อคำเขาหวดอีเด้อว่าลูกพี่เราอยู่ลืมให้ก็ต้องไปหาดิ
เราบอนให้ซัพพอร์ต
เราบ่ให้ออก
อ๋อเราไปออกบ่
เราฝากหน้าอบมาเธอต้องรับมุกให้มันทันฝากเอามาลงซอง
เอ อ โอ้ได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 ้ โอ้
นั่นว่าคนน้อยยังรู้เรื่องเลย
เข้าใจแล้วโอ้เข้าใจครับเข้าใจครับ
เราฝากมาให้ลงนี่ก็โอเคแล้ว
จ้าจ้า คือว่าถึงสิเขาคุยยังไงเขากะให้ฝากผู้นี้มาผ่านผู้นี้
อย่าไปบุกหอดบ้านมันถอมันสิยาก
จ้ะ
แน่
จ้าโอ้ป้าขาด
งวดต้องหันเลข3ตัวเป็นตัวใด
อบรมอหย่างวะ จำบ่ได้จำได้แต่
มัน 094 หรือ694
1 194
194มัน
อ๋อ
จ้ะ
เลยออก94
จ้ะ194
เอางวดนี้เพิ่นได้ตัวใดมา
ป้าขาด2,000 ได้ 200,000
งวดนี้เด่น834
8 3 4เลขทูปเพิ่นนี่เข้าทุกงวดบ่
เขาจังหวัด
บ่รุดจังงวดเลยบ่
จุดมา4งวดกับเขา4 งวด
อ๋อเพิ่นหากระจุดเนาะ
จุด
จ้ะ
ไงเพิ่นหากระเริ่ม
ได้4 งวด
4งวด5งวดนี่ล่ะ
จ้ะ
งวดนี้งวดที่5คือสิเฮงแท้คือสิปังแท้เลข
จำบ่ได้
เอาส่วนรวมคนขึ้นก็ขึ้นนี่เด้
ทูป
แม่น
พวกหมวดซ้อนก็ยังผ่านแล้วเนาะ
เขามา4งวดเอาเขียนไว้นำ
รุ่นเฮาก็มาลุ้นกันเนาะงวดที่5นี่เป็นจังได
งวดนี้งวดที่5ให้ FC ส่งมาแล้วตัดได้หนีมันบ่น่ะ
ตัดได้หันเลยจ้ะ
8 3 8 4 3 4ส่วนมากนี่เพิ่นสิเน้นคู่ท้ายของคู่หน้าเลขทูปเพิ่นเนี่ย
คู่ไทย
ใช่
หวยว่าหันกันเนียน สีเก่า
ซ้ำพ่อเพิ่นได้หลายเนาะ
เนียนจ้ะ
เน้นคู่ท้าย
ถึงได้ถึง
หลายเด้อพี่น้อง
แต่ว่า
บาทละ100พร้อมเด้
เ
อ๋อมันซื้อเป็นเลขในเว็บมันจะเนาะซื้อในเว็บ
ในเว็บบาทละ 100กับบาท 90
อาแบบ ว่าพลาดคือให้ซื้อทุกคู่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเน้นคู่ท้าย ฟังเด้อพี่น้องฟังเบิ่ง เลขทูปแนวใดธูปวงกลมเนี่ยข้อยก็บ่เคยเห็นเด้อเนี่ย
วงกลมแล้วก็ออกเป็นหนังสือตัวแดงๆ
จุดพอมันเทียนมันละลายกะ เป็นรูปเป็นเหล็กสีแดงขึ้นมา
คันมุข่อยอยากมาหาเจ้าต้องมาหลังวันศีลใหญ่จังสิได้เลขธูปนำ
จ้ะ
จังสิ สรุปเด้อพี่น้อง เลขหน้าอบเพื่อนเพิ่นฝากมาเขาเอิ้นเลขฝากนะ เลขฝาก
ลูกเคยพอดีเปิดคำขอสารบ่
พุ่นน่ะแม่เฒ่ามาหมองเดียวสิเอาหลาย
ง่ายไปเท่าจะไปกับไปอยู่หมอได้บืนเลยนะโรงพยาบาลได้บืน
ไปโรงพยาบาลแต่จุดถูกเลขเล่ากับมันเขาอยู่
อ้าว สรุปนะ เนาะเพิ่นบอกว่าเลขฝากเพื่อนเพิ่นฝากมาให้ FC นะคะเป็นเลขธูปเข้ามา4งวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมานี่เป็น194หรือ149ก่อนนะ
149
149นะคะสำหรับงวดนี้เป็น834นะคะเพิ่นบอกว่าจะให้เน้นคู่ท้ายนะคะแต่ว่าต้องตัดทุกคู่83 84 34เน้นคู่ท้ายคือ34ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นเลขฝากมาเด้อค่ะเจ้าของเพิ่นบ่ให้ไปท้ายถ้ำเพิ่นฝากมาลงนะคะเป็นเลขธูปนะคะ ธูปเป็นวงกลมธูปสีแดงนนทิยาก็บ่เคยเห็นอ้าวคนหน่อยจามแล้วเว้ย
ไว้ สั่งน้อยก็จับนะ
กินนมเก่งบ่
เช้ามาหาอะไรเบานะ เช้ามาแล้วนะเช้ามาหาด้วยยิ้มยิ้มนอนเจ้าชู้หน่อยๆเช้ามาหา
บางละเวลาจะปีนหน้าต่างไปเที่ยวอีกเด้อ
บ่ดอกครับ
อยู่ยืนจะ80อยู่จังไปอยู่บ้าน
ให้แม่ไปก่อนก็พอไปก่อน
เนาะ
ไอ้เพิ่นน่ะแม่เพิ่นก็พอเพิ่นนอนเฝ้าหน้าห้องว่าลูกบ่หนีเที่ยวว่าซั่นที่ไหนได้ลูกเพิ่นปีนออกหน้าต่างไปเที่ยวเนาะ นั่นล่ะก็เลยได้เสียแล้วได้มาเกิดเป็นผู้นี้ ว่ามันได้สิเอาดิอยู่ดีๆก็มีคนเอาเงินมาให้
แต่ก็มีคนเอาเงินมาให้
เขาที่นี่เลขนี่
1,100พอดีกับอันเก่า100จ้ะ ตอนเก้า100จ้ะ ยายหมาใจละ100ยัง100จ้ะแม่น
ไหว ไหว
นอนไปตอนนี้นอนไปคนหน่อย
หัวจะตื่น
โอ้โหจะตื่นนอนมาเลยจักรอบ
โอ้ตอนนี้นอนมือละสองรอบแล้ว แต่กี่สามอยู่ในห่วงอยู่
ไม่เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ไม่ให้
เฮ็ดมันไปนี่
บ่
ทันแล้ว
บ้านเฮ็ดมันค่ะ
ท่านเห็นมัน
สาวผู้หญิงผู้นึงบ่
แล้วมันเป็นหมูกัน
จ้ะ
ที่แรกเขาก็ยังว่าจะเอาผู้เดียวเนาะสไตล์กันยังเอาก็เป็นหมูกัน
โอ้ยพาไปเที่ยว
นะโอ้คนดีใจคนมาหา
สปริงเวย์ไปเล่นน้ำ
เบิ้งกระเด็นซื่อ
เอ้า
คนมักเลาะ
มันมาหรออยากไปเลยบ้านเนี่ย
แม่
ติดยาย
เพิ่นเฮ็ดขึ้นนกสิเพิ่นเฮ็ดขึ้นนกไอ้ขึ้นนก
เราเคยเราแสดงว่าเราเคยไป
ไปยุทยา
สิบินเนี่ยนะ
แสดงว่าเราเคยไปนำดิ
เห็นยายไปน้ำยาย
ใช่ไป
โอ้เห็นมือเห็นมือ
เพิ่นอยากไปเที่ยวบ่แม่นพอเพิ่นพาขี่รถโพดเพิ่นติดรถบ่
ติดจักรยานไฟฟ้า
โอ้ ยไปขี่รถเพิ่นไปรถสีแดงๆไป
ไปขี่รถจนดำเบิด
เอาดัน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 เออดันดันดัน
อ้าวสรุปคลิปนี้เป็นเลขธูปเด้อพี่น้องเลขธูปเพิ่นฝากมาลงเขามา4งวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่5นะคะถ้าเขางวดที่5นี่จะมีแค่นี้เลข3ตัวเพิ่นจะจุดเฉพาะวันศีลใหญ่เป็น834ตัดคู่หน้า3 83หัวท้าย84ท้ายคือ34เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นคู่ท้ายนะคะงวดที่ผ่านมาเป็น149งวดนี้เป็น834นะคะทั้งหมดทั้งมวลมีสำนีจุดครั้งเดียวคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะ
มีคนสุดท้ายเด้อพี่น้อง
ขอบคุณนะอบหลายๆเด้อค่ะที่หาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของระอบนะคะเลขฝากเลขธูปนะคะ
ครับกับวางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของนางอบนะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นางอบเลขฝากมาเลขธูป เข้า4งวดซ้อน งวดนี้ก็ให้มาแล้ววันที่16 กันยายน67นะครับ เลขธูปเพิ่นก็ออกมา834นะครับตัดเป็นเลข2ตัวก็เป็น83 84 34เพิ่นเน้นที่เลขตัวสุดท้าย34นะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ขออยู่ที่เพียงซ้ำนี้ พบกันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ